กินแตงครับวันนี้ และแตงกวา วันนี้จะพาไปหล่อพระ ไปเทฐานพระ หลวงปู่ทวดเฮียจีวรเป็น ประธานในการสร้างหลวงปู่ทวด ถวายให้สำนักสงฆ์ ถ้ำพระ เริงนกทา ต้องเพิ่มกำลังก่อน กินก่อน